ครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาที่เกาะพะงันนะครับเดินทางจากสีคิ้วมาเนี่ยกว่าจะถึงนี่ก็พันห้าร้อยกิโลนะครับเมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่ที่ อำเภอดอนสัก เช้ามาเรือเฟอร์รี่เที่ยวสองโมงครึ่ง ตอนนี้มาถึงที่บ้านลูกค้ารีสอร์ทเนี่ย ที่เข้ามาทำทั้งหมดสามหลังเนี่ยนะครับหลังสีส้ม หลังสีฟ้าแล้วก็หลังสีแดงแบบเดียวกันหมดเลย นะครับซื้อมาล้านกว่า นะครับ ก็ใช้เวลาเนี่ยสองสามชั่วโมง ค่าขนส่งค่าอะไรต่ออะไรเนี่ย เฉพาะค่าขนส่งสามคันรถนี่ประมาณห้าหมื่น นะครับ เป็นประการใดเดี๋ยว ให้คุยกับเจ้าของบ้านเลยเฮียครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับเฮีย
ของใช้ดีมากเลยเฮีย
อ่ะ
ไม่ร้อนแล้วก็ลดต้นทุน ค่าใช้จ่ายไม่เยอะขนาดนี้ค่าขนส่ง ก็ใช้ได้อยู่นะแต่พอเรามาทำแล้วก็ก็มันยังถูกอยู่อะครับ
ครับ ก็ยังคุ้ม
ครับยังคุ้ม
พูดพูดถึงในแง่ของการลงทุน
ครับผม
นะครับเปรียบเทียบกับที่เฮียเนี่ย เคยทำมากับมือตัวเองเนี่ย
ครับ
หลังนั้นนะที่ใช้วัสดุแบบเดิมๆ
ครับ
อันนั้นตกหลังเท่าไหร่ต้นทุน
ต้นทุนหลังหนึ่งห้าแสน
หลังละห้าแสน
ครับผม
อ่าเป็นฝาไม้อะไรต่ออะไรแล้วก็หลังคาตีฝ้าใช่ไหมข้างใน
ไม่ อ่า ครับผม
อ่าแล้วเปรียบเทียบกับเอาอันนี้ปิงปองทั้งหมด
ครับผมทั้งพื้นทั้งทุกอย่าง
ผนัง หลังคาทุกอย่างจนขึ้นเป็นหลังเนี่ย
ครับผม
หลังละ
สามแสนกว่า
สามแสนกว่า
ครับ
อันโน้นตกห้าแสน
ห้าแสน
อันน่ะท่านผู้ชมคิดเอาเองเนี่ยเนี่ยเขาทำไมถึงสั่งเนี่ย เนี่ยมากี่คันรถ
มาสามครับ
สามคันรถค่าขนส่งคันรถเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่น
ครับค่าเคอรี่หมื่นกว่าบาท
ค่าเฟอร์รี่หมื่นกว่าบาท
ครับผม
เป็นสี่ห้าหมื่นค่าขนส่ง
ครับผม
แล้วเอาไปเปรียบเทียบหลังต่อหลังเนี่ยมันทำไมจะไม่คุ้มถูกไหม
อ่าใช่ครับ
เออ ประ <laughs> ประกอบกับ ช่างลูกน้องก็ไม่เคยทำ
ครับผม
เฮียไปดูที่โรงงาน
ครับผม
แล้วเอาความรู้ที่โรงงานมาบอกช่าง
ครับ
ช่างก็เลยทำตามเฮีย
อ่าใช่ครับ
ออกมาได้เนียบเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็ใช้ได้อยู่
โอ้โหสุดยอดเออ ทั้งหมดเอามาทั้งหมดกี่หลังเนี่ย
<laughs> สามหลังเลย
สามหลังอันนี้หลังสีแดง
ครับ
อันนั้นหลังสี ฟ้าอ่อนอันนั้นหลังสีส้ม
หลังสีส้ม
อ่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในข้างบนพื้นว่าเขาวางห่างวางคาน มี concept ในวิธีการก่อสร้างอย่างไรนะครับสรุปคุ้มแน่
ครับคุ้ม
ยืนยันนะเฮียนะ
ยืนยันยืนยันเลย
เออ อันฝ้าก็ไม่ต้องตี
โอ้ยไม่ต้องยุ่งอะไรเหมือนกับไอ้เฮียว่าไม่ต้องตีไอ้นั่นตีไอ้โน่นตีไอ้นี่
เออไม่ต้องตีนั่นตีนี่ของแท้ต้องอย่าลืมนะครับ หลังคาเนี่ยต้องห่างสี่เมตรขึ้นไปถึงจะเป็นปิงปองแท้สเต็งมันรับโหลดได้สี่ร้อยกิโลแรงกด
อืม
พื้นก็เหมือนกัน ห่างเนี่ยเห็นเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ่า สองเมตรสองเมตร
คานห่างสองเมตรรับโหลดได้ หกร้อยกิโล พื้นนะนะ อ่าเดี๋ยวไปดูของจริงข้างในลึกๆอ่าไปดูหลังแรกก่อน
ไม่เป็นไรหลังแรกก็ได้ไม่เป็นไรขึ้นเลยทุกหลัง
อ่า อ่า อ่าไปดูหลังหลังนี้เลยเหมือนกันเพราะเขา
แล้วแล้วเหมือนกันเหมือนกันหมด
จะก๊อปปี้เขาจะก๊อปปี้เหมือนกัน
เหมือนกันหมด
อ่าดูใต้ถุนอันนี้ก่อน โอ้เฮียเสริมคานได้ดีมากเลยอย่างนี้ชัวร์ นี่สองเมตรจากนี้ใช่ไหมเฮีย
ครับผม
เออเนี่ย
สองเมตร
แล้วแกทาสีดำด้วยมันออกสไตล์ล้อฝรั่งก็ชอบไปดิ
ครับผม
อันนี้ให้ฝรั่งเขาเช่าเหรอ
ครับผมฝรั่งจ้าเดือนหมื่นห้า
เดือนเท่าไหร่นะ หลังละหมื่นห้าต่อเดือน แกบอกมีเท่าไหร่ไม่พอ นะครับ หลังละหมื่นห้าต่อเดือน โอ้ยอย่างนี้ปีเดียวคืนทุนหมดเลย
<laughs> ครับผม
แล้วข้อสำคัญมันไม่เปลืองไฟไม่เปลืองแอร์
ครับครับไม่
ใช่ไหม
ไม่เปลือง
เออ อ้าวเดี๋ยวมาดูข้างในขึ้นไปดูข้างในเนี่ย นี่นี่เขาใจออกแบบเหรอ นะ เอาตามผมมาท่านผู้ชม เกาะพะงันเรา เนี่ยนะครับเขาปูกระเบื้องทับ
อืม
พื้นปิงปอง อันนี้ก็ลดระดับ
ครับ
จากพื้นระเบียงมาพื้นบ้านเห็นไหมเขาเซตระบบอันนี้เห็นนี่เป็นอลูมิเนียมที่อม อมพื้นปิงปอง เนี่ย อ่าเข้ามาข้างใน
แต่ผมว่าติด
อุ้ยเข้ามาแล้ว
เย็นเลยไหมเย็น
ว้าเออ ใช่ไหม
ครับ
เออ ไม่ระคายผิวเลยดูที่น่ะ
เนี่ย
เออ
เย็น
พอเข้ามาแล้วจบเลย อ้าว
อ่าเห็นไหม
เอาเอาเอาพื้นปิงปองมาทำเคาน์เตอร์ซะอีกแล้วนี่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 ไม่ต้องกอไม่ต้อง
ครับผม ครับไม่ไม่ต้องใช้ปูนไม่ต้องใช้อะไรเลยแข็งเป๊ะเลย
เออ อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม แม่แกถึงสั่งมานี่นี่เองแกเข้าใจทำไว้ไว้ อ่ะท่านผู้ชมดูเอานะเอาในห้องน้ำ อ่า โอ้นี่พื้นห้องน้ำ นี่เดี๋ยวก็จะมา
อืม ได้
เทปูนสโลปเอียงเข้าคอเดนตัวนี้
ปุ๊บ อ่า
แต่ช่างเขา ดีมาก อ่านี่
อ่ะไม่เป็นไร
อันนี้อีกห้องหนึ่ง
นั่นเป็นตู้เสื้อผ้าครับ
อ๋อนี่มีว้าวตู้เสื้อผ้าพิเศษ ตู้ในตัว โอ้โหนี่ออกแบบเนาะ
<laughs>
ไม่ได้เลยเกาะพะงันสามหลังมูลค่าทั้งหมดสามหลัง ลงทุนไปค่าก่อ
ผมตี ผมตีไอ้ไปล้านประมาณล้านสองหรือล้านสามนี่แหละ
ค่าแผ่นค่าพื้น
ครับค่าจ้างค่าอะไรหมดเลยนะ
ทั้งสามหลังล้านสอง
ครับผมตีประมาณนั้น
เออล้านสองก็ตกหลังละ สามแสนกว่าบาทเนี่ยว่า
อืม
สามแสนสี่สามสิบสอง
สี่แสนผมว่า
เออ
พร้อมแต่ว่าคิดแต่ค่าช่างกับพวกนี้นะอุปกรณ์ทั้งเหล็กทั้งพวกนี้ก็ สามแสนกว่า
อ้าว
นี่ถ้าว่าทำกับพวกโน้นหกแสนไม่อยู่
ใช่
save ไปหลังละสองแสน
ก็โอ้เยอะเลยครับ
สามหลังก็ save ไปหกแสน
ครับผม
แต่ข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อน
เนี่ยผมเข้ามาแล้วมันสัมผัสได้
ครับ
เออสัมผัสได้เนี่ย
นะช่างมาเดินไฟนี่บอกเออเย็นดี
หลังนึงใช้
ขอบอกว่าขอเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรด้วยบอกโอเคไม่มีปัญหา
เวลา
เออเออ
ทุกคนที่มาเห็นนะคือ ไม่มีใครติเลยมีแต่ชมอย่างเดียว
เออ แล้วมันไม่เปลืองโครงเหล็กเนาะ
มัน ครับผม
ก็เนี่ยดูที่จากเนี่ยมันเนี่ยมันสี่เมตร
สี่เมตรสี่เมตร
เนี่ย เนี่ยสี่เมตรเนี่ย
เห็นได้ข่าวว่าฝรั่งขอด้วย
ครับผม
ฝรั่งก็มาดูบ่อย
ครับผม
ฝรั่งที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่ในเนี่ยนะ
ครับผมบางคนก็มีบ้านเขามาอยู่เนี้ยบางบางคนก็ขี่รถผ่านไปแล้วหันมาเห็นเอาขี่รถกลับเข้ามา
มาดู
ครับผม
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้สีอันนี้เขาเรียกสีอะไรปุ๊บ
สีแดง
สีแดง อ๋อแดงเนี่ยศพเลยเดี๋ยวแม่ทำรีสอร์ท
หลังนึงใช้เวลากี่วันคะพี่
นี่คือเขา ฝนตกบ้างหยุดไปบ้างไม่ค่อยได้มาบ้างอะไรเนี้ยก็ นี่ประมาณสามเดือนถ้าว่าทำจริงๆอ่ะผมคิดว่าสองเดือนเสร็จ
เออ
สามหลังอ่ะแต่ถ้าทำกับพวกโน้นปีนี้ไม่รู้จะได้เปิดหรือเปล่า จริงจริง
จริงอันนี้จริง
เออ
จริง อันนี้เรื่องจริง ว้าเขาทำ สุดยอด เนี่ยเนาะ
อืมแข็งไป <laughs> ครับใครมาผมบอกว่าเอาเลย
แข็งปังเลยอ่ะ
ผมเชียร์เต็มที่เลยบอกว่าเอามาใช้แล้วเอามาทำแล้วคือ ปัญหามันไม่เยอะ
เออทำแล้วจบ
จบ
สีก็ไม่ต้องทา
ครับผม
ฝ้าก็ไม่ต้องมี
ว่าก็ไม่ต้อง
อ่าเพราะการมีฝ้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะ
อ่า
มันไปอบ เก็บอากาศร้อนไว้
อ่าเสร็จแล้วฝุ่นก็เยอะ
ฝุ่นมันก็เข้าไปกองเผลอๆน้องเห่าน้องอาง
<laughs>
น้องจิ้งจกน้องตุ๊กแกไปอยู่เดินเกลื่อนหมดข้างบนน่ะ
ครับ นั่นแหละผมว่าตุ๊กแกร้องทีเนี้ยเพราะนั่นมีตุ๊กแกทุกหลังเลยอะ
นั่นน่ะอ๋อหลังก็หลังที่แกสร้างมาแต่ก่อนทุกหลังเลยใช่ไหม
ครับทุกหลังเลย
เอออันนี้ตุ๊กแกไม่มา
แต่หลังนี้ไม่เข้า
ว่าหมดสิทธิ์เลย
มากวน
สีเข้า
เออมันมันอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ไปอยู่
<laughs> ครับผม
แล้วมันก็ไม่มาร้องรบกวนแขกเรา
ครับ
เออ
ข้อดีคือไม่มีขี้ฝุ่นในฝ้า
ครับผมยังคุยกับ คนที่มาดูเพื่อนๆเนี่ยผมบอกว่าต่อไปถ้าผมจะทำต่อผมไม่เอาอะไรแล้วเอานี่แหละ
ปิงปอง
ปิงปองนี่แหละ
อ่า อ่าไปดูอีหลังอันนี้อันนี้อันนี้ท่านผู้ชมเห็นสีเห็นเห็นเห็นสีแดงแล้วล่ะเดี๋ยวอีกสีอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่ง
ได้ละ อืมได้ได้ได้
อ่าไปดูอีกสีหนึ่งสีส้ม
สีส้ม
อ่า โหหลังนี้สามหลังนี้จัดเต็มเลยโอ้โห อันนี้สีส้ม
ครับ สีส้ม
ถ้าถ้าคนเข้ามาเที่ยวเกาะพะงันเนี่ยเขาจะหาบ้านอยู่หาบ้าน พัก บอกเบอร์โทร
ครับศูนย์แปดหนึ่งห้าสามแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสามแปดศูนย์หนึ่งสี่เก้า
เฮียชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อ กล้วย
ไอ้กล้วย
ครับผมไอ้กล้วยตากล้วย
เออผมผมไอ้ชิด
ครับ
เอ่อนฤชิต
ครับ
หรือคุณนฤชิตก็ได้ถ้าเจอกันก็ไอ้ไอ้ชิด
ครับ <laughs>
นะ
อ่า
เออไม่ต้องไปถือสากันพวกเราชาวบ้านเหมือนกัน
ทีนี้อ่า ครับที่นี้ก็อยู่หมู่หนึ่งตำบลบ้านใต้
อ่า
อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แล้วชื่อรีสอร์ทเนี่ยยังไม่ได้ตั้ง
ครับยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งเอาเถอะโทรมากันแล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ถึง เอออ้าวไปดูซิหลังข้างบนเป็นไง ดีไซน์เดียวกัน
ครับเหมือนกัน
ไซส์เดียวกัน
อ้าวนี่
ของอีโต๊ะ
นี่ผมผลิต
ท่านผู้ชมมาดูนี่
แล้ว แล้วเจ้าของบ้านทำเองอันนี้ไม่ใช่ช่างเจ้าของบ้านทำเอง
โอ้ยอย่างนี้มามามาเจอนวัตนวัตกรรมรอบๆอย่างนี้ฝรั่งมันก็ชอบไปดิ
ครับผมคิดว่าอย่างนั้น
มันแปลกใหม่มันอ่ะ
เจ้าของบ้านทำเองนี่
ครับ
นี่ของบ้านทำเองเลย
ครับผม
เอ
<laughs>
นี่เจ้าของโรงงานมาแล้วทีนี้
อนี่เขาท่านี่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 
สวย
โอ้เอากระจกมาวางซะหน่อยเนาะกระจกใส่นี่เนาะ
อ่าอ่าผมคิดว่าใช้กระจกใส
เออวางกระจก
จะได้เสมอ
ครับมัน
แล้วแล้วมันออกสไตล์ loft ดิบๆ
ครับผม
มันจะได้เสมอ
มันจะได้เห็นสีเห็นอะไรด้วย
มาทำเคาน์เตอร์กันซะอีกแล้ว
<laughs>
ไปที่หนึ่งก็เขาก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าครับ
วันนี้มาหารีสอร์ทเนี่ยก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
<laughs>
เคาน์เตอร์อันนี้เพิ่งเห็นของเฮียครั้งแรกเจ้าแรก
เหรอเหรอ
ไอ้ที่ไปถ่ายทำมาทั่วประเทศเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอ
อ่า
มีแต่เข้าไปทำเคาน์เตอร์ sink กันแบบนั้น
สามหลังก็ทำสามตัว
ครับผม
เนี่ย
แต่ว่าจะทำอีกเพื่อนั่ง
เนี่ยเคาน์เตอร์ sink อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำยังไม่ได้ปูกระเบื้อง
ห้องน้ำก็ไม่ยากนะครับ ปรับ slope ลง ระบายน้ำเอียงไปหาน้ำไหลเลย นะครับเนี่ยวิธีทำเขา ช่างเขาเก็บงานได้ละเอียดเสียบสอบเลยโอ้โห มีตู้เสื้อผ้าด้วย
ห้องนี้กว้างตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าก็ประดิษฐ์ประดอยให้เข้ากันกับการแขวนอ๋อนี่เนี่ยก็เอาอะไรมาแขวนไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ไว้แขวนเสื้อผ้าไปเลย
ครับ
เก็บริมมากเป็นประหยัดพื้นที่
แล้วก็ติด กระจก
โอ้ยอย่างนี้ฝรั่งมานอนมันก็ชอบมันเลยดิ
ครับ
มันไม่ร้อนมันอะไรใช่ไหมตื่นสายตื่นอะไรก็ไม่เดือดร้อนแล้วเออ
<laughs> อ่าครับเส
มันเงียบด้วย
เสร็จแล้วมันเงียบด้วย
เงียบด้วย
เออ
เงียบ
ฝ้าก็ไม่มีเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยของแท้เนี่ยต้องสี่เมตรนะ เนี่ยของแท้ปิงปองเนี่ยสี่เมตรเนี่ยช่างขึ้นไปเดินมุงเลยใช่ไหม
โอ้ยสบายเลยช่างบอกว่าโอ้ยต้องวิ่งนะอะไรไม่มีปัญหาแต่แล้วก็มีคนมาดูตอนมุงอ่ะแล้วลองกระโดดดูดิช่างกระโดดตุ้มตุ้มเออดีวะวะ
เอ
<laughs> เออ
อมีชาวบ้านเขาดูตอนเรามุง
ครับผม
เขาบอกว่าไหนลองกระดูดูซิเขาว่า
เออ
มันจะแข็งแรงขนาดไหนก็นั้นน่ะ
สิบเซนเลยใช่ไหม
ครับสิบเซนหมดเลย
เนี่ยจัดหนักเลยเนี่ยวันนี้ สิบหมดเลยเนี่ย
ติดหมดเลย
จัดเต็มจัดหนักเลยเนี่ย
เออนี่ก็จะทำเป็นประตูเลื่อนกระจก
อ๋ออันนี้สีฟ้าเนี่ย ดีไซน์เดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมดูเอา
ครับ
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้ทาสี
ยังไม่ได้ทาสีนี่
ไอ้นี่แต้มไว้ไอ้ซิลิโคน
ใช้ของเก่ามาตาม
ไว้แล้วก็
แต่ที่เพชรบุรีก็ใช้
อืม
อ้าว
เดี๋ยวก็ทาสียังไม่ได้ทาสี
ก็ ท่านผู้ชม คิดเอาว่า เดินทางจากสี่คิ้วระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลค่าขนส่ง ทั้งค่าเรือค่าเฟอร์รี่ด้วยอะไรด้วยก็ตกไปสี่ห้าหมื่นค่าขนส่งอย่างเดียว
ครับผม
เอามาคิดแล้วมันก็ยังคุ้ม นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายหาดใหญ่ให้ดู นะอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคราวหน้าเจอกันใหม่
ครับ